ผมเลิกเพราะว่าผมไม่อยากให้ลูกผมได้รับควันบุหรี่มือ2มือ3จากผมผมอยากจะอุ้มลูกผมได้โดยที่ผมไม่ต้องกลัวว่าลูกจะได้กินบุหรี่นะลูกจะได้ควันบุหรี่นะ ผมเริ่มสูบบุหรี่ตอนประมาณอายุ17ครับคือผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าผมเลิกหลายครั้งมากเป้าหมายของผมไม่ได้แบบสำคัญอะไรขนาดนั้นเลิกเพราะว่าเราอยากเลิกเลิกเพราะแบบรู้ว่ามันไม่ดีแต่สิ่งที่ทำให้ผมเลิกได้จริงๆนี่ก็คือผมเลิกเพราะว่าผมมีลูก คือลูกเป็นเป้าหมายที่สำคัญมากกว่าทุกครั้งที่ผมเคยทำมาผมก็เลยเลิกได้สำเร็จครับผมภูมิใจแล้วก็ผมก็ดีใจด้วยว่าสิ่งที่ผมทำมาเนี่ยมันสำเร็จแล้วเพราะว่าผมมีลูกผมเป็นเป้าหมายอย่างภรรยาผมเนี่ยก็จะให้กำลังใจตอนเลิกทำให้ได้สู้ๆนะอะไรอย่างเงี้ยเป็นคำพูดที่แบบเชิงบวกครับ อยากจะฝากถึงคุณพ่อหลายๆท่านนะครับที่อยากจะเลิกบุหรี่ก็ให้ความสำคัญลูกท่านเป็นอันดับแรกครับก็ทุกท่านก็น่าจะรู้อยู่แล้วล่ะครับว่าบุหรี่มันไม่ดีแต่ว่าผมก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับว่าให้เลิกให้ได้ครับถ้าท่านเลิกได้แล้วท่านจะประสบความสำเร็จอย่างผมคือการที่อุ้มลูกแล้วไม่ต้องกลัวว่าบุหรี่มันจะไปถึงลูกเราสารพิษจะไปถึงลูกเราแค่นั้นแหละครับผมอุ้มลูกผมได้โดยที่แบบไม่ต้องกลัวเรื่องพวกนั้นแล้วครับ